หลักกรรมสี่อย่างที่พระโสดาบันจะต้องละได้คืออะไร 1. กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล 2. กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล 3. กรรมไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น 4. กรรมไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ แล้วกรรมเกิดจากอะไร ตอบได้ไหมกรรมเกิดจากอะไรชาวพุทธทั้งหลายนะ พระตถาคตบอกว่ากรรมเกิดจากผัสสะ สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตนี่แหละ ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำที่ไม่จริงสมณพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วย ใครพูดอย่างนี้ตามพระตถาคตก็จะไม่ถูกตำหนิเพราะชื่อว่ากล่าวตรงตามที่พระตถาคตกล่าว ถอยรถไปทับลูกสุนัขตายไม่ได้เจตนานี่บาปไหม เป็นกรรมไหม บ้างก็ว่าเป็นบ้างก็ว่าไม่เป็นตกลงแล้วเป็นหรือไม่เป็นกันแน่ นะ เป็นไหมเป็นเหรอ เป็นแต่เล็กน้อย เพราะเหตุอะไร เพราะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาไม่ใช่ เอาไปดูกรรมคืออะไร เรื่องควรรู้เกี่ยวกับเรื่องกรรม6อย่าง พระตถาคตตรัสไว้อันดับแรกต้องรู้ว่ากรรมคืออะไร ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ โยมไม่มีเจตนาเป็นกรรมไหมไม่เป็น กรรมไม่เจตนาโยมลองไปสแกนดูไม่เคยพระตถาคตไม่เคยพูดเรื่องกรรมไม่เจตนาไม่มี เพราะพระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม และเหตุเกิดของกรรมก็คือตัวนี้ นะนิทานะสัมภวะแปลว่าเหตุเป็นแดนเกิด ก็คือผัสสะ เหมือนกับพระสูตรเมื่อกี้ไหมเหมือนกันคำตถาคตจะสอดรับกัน ไม่มีการขัดแย้งกันทั้งสิ้น เพราะนั้นถ้าเป็นคำพระศาสดาจะขัดแย้งกันไม่ได้ จะสอดรับกันทั้งหมด และแก้กรรมได้ไหมตกลงแก้กรรมได้ไหม นะ ได้ บางก็บอกไม่ได้ ไปดูพระสูตรนี้ กรรมแก้ได้ไหม อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองเป็นกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมนี่ไงกรรมแก้ได้ด้วยมรรคมีองค์8 วิธีเดียว โยมจะไปบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนอนในโลงผ้าขาวคลุมรดน้ำมนต์ ไม่มีทางแก้ได้ กลับมากรรมยังเหมือนเดิม นะ นั่งรถไปสักไกลเลยไปนั่งแก้กรรมกลับมากรรมเหมือนเดิมตกลงแล้วไปเสียเปล่าเสียเปลืองน้ำมันเปลืองเงินใช่ไหม เพราะอยู่บ้านนั่งเจริญอานาปารู้ลมเข้าลมออกมรรคมีองค์แปดรักษาศีลให้ดีนั่งสมาธิสำเร็จประโยชน์แล้ว และนี่คือคำของศาสดาของเรา นะ ดังนั้น มันท้าทายความเชื่อเราณปัจจุบันเนี่ยเยอะมากนะโยมนะ เพราะเราไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะ ดังนั้นพุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระศาสดาของเราโดยตรง ไม่ใช่ว่าเรื่องยากหรือเรื่องง่ายมันคือเรื่องความจริงที่เราชาวพุทธต้องรู้ จะได้ปฏิบัติถูกต้องมาดูว่าอริยะ คือประเสริฐ อัตถังก็คือ8คิกมรรคก็คือหนทางนะทาง8ประการอันประเสริฐนี้นั่นเองเป็นกัมมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความนิโรธดับแห่งกัมมะกรรม ตรงๆเลย นะ ข้อปฏิบัติ8ข้อนี้คืออะไร2ข้อแรกสงเคราะห์ในส่วนของปัญญา3ข้อกลางสงเคราะห์ในส่วนของศีล3ข้อท้ายสงเคราะห์ในส่วนของสมาธิ นั่นคือปัญญาศีลสมาธินั่นเอง ถ้าพระองค์ตรัสเหลือ3จะพูดศีลสมาธิปัญญาเอาศีลขึ้นก่อน ถ้าพูดย่อมรรค8เหลือ2จะพูด สมาธิขึ้นก่อนคือสมถะกับวิปัสสนา นะไม่พูดเรื่องศีล เพราะขณะที่สมาธิสมบูรณ์ศีลครบแล้ว นะกายวาจาไม่ผิดอะไรขณะที่โยมนั่งสมาธิกายวาจาบริสุทธิ์ มรรค8สมบูรณ์ นี้เป็นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้อง วิธีเดียวไม่มีวิธีอื่น นะ มีพระสอนเยอะไหมเนี่ยน้อยนะ เรียกโยมมาแก้กรรมบอกโยมต้องปฏิบัติมรรคมีองค์8หาไม่ค่อยเจอนะ ตกลงแล้วคนอื่นแก้กรรมให้โยมได้ไหม ไม่ได้โยมต้องกลับมาแก้เองด้วยการฝึกกายอย่างนี้วาจาอย่างนี้ใจอย่างนี้ ใช่ไหม เห็นการเกิดดับคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือทิ้งความคิดอกุศล3อย่างกามพยาบาทเบียดเบียน สัมมาวาจาก็คือการไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด4อย่าง สัมมากัมมันตะคือศีล5 3ข้อแรกไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม สัมมาชีวะคือการเลี้ยงชีวิตที่ไม่ประกอบด้วยการเบียดเบียน สัมมาวายามะก็คือ การละ อกุศล อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้นความเพียร4อย่าง อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องละไปกุศลที่ยังไม่เกิดสร้างให้เกิดขึ้นกุศลที่เกิดขึ้นแล้วประคองรักษาไว้ สัมมาสติ
คือหมู่เกาะ
ตั้งจิตไว้ในกายเวทนาจิตธรรม คือสติปัฏฐานสี่ สัมมาสมาธิก็คือการเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน สี่ฌานนี้ คือสัมมาสมาธิในมรรคมีองค์แปด ตกลงแล้ว8ข้อนี้ใครทำให้เราได้ไหม ไม่ได้นะต้องทำเองเนาะ ตกลงแล้วกรรมเราต้องแก้กันเองนะ ก็คือฝึกกายวาจาจิตของเรานั่นเอง